แต่ตึนไปอยู่กับแล้วลูกเจ้ากาไปอยู่กับลูกเจ้าตั้งในวันแล้วอ๋อเดี๋ยวบ้านตีอ้อยรักก็โยอ่ะปวก ก้อยก็ปวก ปักปวกไม่ใช่ปักบวกปวก อ๋อปลวกกะ มันให้กาเช้าเดือนเต่าได้อ่ะ ไม่ใช่เอาไรมันนี้ กินอยู่ในนั้นแหละ กินเบาแล้วแต่ว่า ฉันกลับมาตุ้งบานอุ้ยบานของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะ ซอยอ่ะเสียเชิงชายอ่ะ รู้แล้วว่าแกบ้าก็แกจวนแรงไม่ยึด ร้อยใหญ่นี่คุณได้เนี่ย อ๋อนี่ลบมาโยบานกาเพิ่งกลับมาได้ไม่ต้องอาทิตย์เลย โยบายอะไรกันนั้นบายไม่ต้องต่ำไรเลยจงนี้ ยกขึ้นลงเจ้ากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเดินเก็บดอกปะนั้นนะ ปล่อยเอื่นกูกินเล็ก วันเก็บดอก ได้ดอกหมากไม้ตอนละเดือนแต่ตอนนะ แต่ตอนสูงนะดอกหมาก หลังตีไม้ตั้งแต่ตอนต่ำๆเปล่าแต่ว่า ตอนสูงยันขึ้นไม่ตึงยันเอาต่างตอนต่างดอก ซอยก่อนไงอ๋อ ก่อนให้ อยู่บายเนี่ยจะโน้นที่บ้านเนาะ ลูกสาวเลยมันซื้อตัวละตาไต้กวงเนาะ ก็อย่าลูกสาว ซื้อตัวละตาไต้กวง 9,800เนาะ กี่นิ้วตัวตัดไม่เห็นมันออกมือบ่ มากว่าบ้าเลยไปชวนแรกเหรอเจ้า ซื้อตัวตาไต้9,800ซื้อจานดาวเทียมไม่อันนึงกัน3,900ไม่ใช่ได้แต่ว่าซอยอ่ะไม่เบียร์ถือปลั๊กสามทาง อ๋อ เบียร์ไม่ป้อกันเนี่ยพอดีซื้อเครื่องซักผ้าจะมาวาน ตีน้อยร้านบางนั่ง เครื่องซักผ้ากาเต่าน้อยอ่ะ170ก็ลดราคาเอ็นโตกไม่ใช่ลดราคาปกติเครื่องซักผ้าก็มีโคมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควพ่อหนึ่งกาเอตัวหนึ่ง พอมูรถเพื่อโจจริง ตังไม่ป้อ พอดีปีนี้ลูกสาวยังไม่ได้โอนเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้โอนกาปีแล้วได้โอนตั้งกึ่งก้มปีนี้ได้เปล่าหม้อเป็น เฮ้ยร้อย ลำบากแล้วจันวะ เปรกเปรกเล่เล่ไรไร หมายแต่ว่ามาอยู่ที่นี่ไม่เกียดอ่ะนี่ค่ะ เห็นมาอยู่กรุงเทพมาอยู่ปากใต้ต่ำร้อยอ่ะกรุงเทพอยู่ไม่ได้อากาศร้อนจุงเบย อ๋อ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันไม่สบายมันปากปะนังบองตอง ไอ้ไรอะลูกบองตง ไม่รู้ไอ้ไรบองตงแต่ในตัวมันบองเติบราดไม่ลงเลย โรกี้ก้อย มาใจอะวะมาก็ไล่ปอตานเล่นไล่ไหม ก็กันใจกันไม่ล้มลง ไอ้ไรหัวเขา อย่าเล่นไอ้ขวน แหมค่ะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋าค่ะวันที่14 กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ITU ได้ตายโอ้ ITU อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you I love you I love you ครับ ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะครับพอดีปีไม่กระจับ เด็กจ้าครับ เห็นน้องแล้วไปรู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นะเด็กจ้าครับ พี่นุ้ยนี่ไม่รู้อะไรนี่จะพูดทำให้เราใจอ่อนใจยาลาคา ให้ยาคอยพี่ ไหนอะเบียร์ไว้เลย ตะกูแต่งงานแล้วรู้ไม่ต้องงานไหนอ้างจัด ให้ดังนี่ จะได้ร้อย ให้น้องแน่ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่นแต่มึงอย่านั่นแล้วนะ คนเรื่องจ้ากูอย่างมั่งนะ ช่วยล้อมากเลยที่น้องนั้น แต่ไม่ช่วยแต่ปีนั้นหน้าตาดีหรือคงจะไม่น่าจะมากูสร้างกูซ้อมไม่พื้อ ไอ้ยาค่ะ เล่ตอนนั้นเล่หน้าตอนนั้น นี่ตาก็จะวัดตาพญาอินทรี น้ามุกพญาเยี่ยว เล่ตามันมีแผ่นด้าน ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงว่างๆไว้นะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโรเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแรกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า ชมน้องไม่สวยนะไม่ปรี ไอ้ไหม ค่ะ อีตายโหงกันแล้วนะ แน่ๆค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนเก่ง หน้าตาหล่อพี่เทงคะกลับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชนไอ้ไร
ลุงจะถามว่า ใครเป็นผู้ให้ความรู้กับเยาวชน
คุณครูครับ
ใครเป็นผู้รักษากฎหมายดูแลประชาชน
ตำรวจครับ
ใครเป็นรั้วของชาติ
ลวดหนามครับ
อ๋อ ลวดหนามหน่อย ใครที่ขึ้นอยู่กับลวดหนาม
ย่านเชือก
รั้วของชาติคือทหาร
อ๋อทหารเนอะ
ซื้อเพจากจัดกูเราอย่าบ้าจ้ะ อันนี้ช่วยกันนะไรจริงวะอันนี้บ้านเมืองเราปฏิ ควรอ๋อกูทำไรตอนนี้ไม่ความว่าใครไม่ได้เตียนมวกเลยใครไม่ได้โกงเลย อันนี้จะยางกระแพงวันนี้มึงว่าเอ้ยยางแพงเอ้ยยางแพงทีนี้กูเวลาตัดยางไปใกล้น้ำยางนี่เอาทำไม่เคยเลยคำว่าเคยเตียกเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง อันนี้วันก่อนตุกน้ำยางไปป่าไปใกล้อันนี้ที่รถไปได้ตอนตั้งหัว ลอยออกมาจากกลางกูดนมาคว้างหน้ารถกูกูลงไปถึงมันบอกว่าอย่าไปใกล้เลยพี่ร่วงไม่ได้ที่นั่นกูว่าเปอร์เซ็นต์ว่ะ
เคยบอก
กูเอา
แล้วกูเอาแต่ไหนที่มันแรงได้ทีละ
มันแรงไม่ได้แต่กูแลจักจ้าหนามันออกอันกูพาตั้งน้ำยางลูกไปตั้งข้างหลังทีนี้กูเนี่ยกูเอามาเลื่อยมาคว้างหน้ากูอยู่กูเห็นมันตกวักแต่ถึงมันดังเนี่ย
ชอเนอะ
กูเลี้ยวหัวกลับเลย กูจะหัวบอกให้กู ฮาเนอ
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันมาอย่าง
แล้วกูตีมันใจละ เว้นดูมันว่ามันรสชาติบอกให้เลยกูจับโครงใจชอบมาฮาเนอว่าพาไปคว้าไปบ้านแม่ยาย ว่าไปถึงแม่ยายจะเดินตื้อตัวไอ้แกเตียวเวียนหม้อข้าวกูถามว่าแม่ทำไรแม่ยายว่าแกกินข้าวว่าวักไม่พบดีเนื้อวะกูยืนนั่นเลยแต่หัวอูกูเอาแม่เนี่ยวักเติบ โดดหม้อข้าวผ่าน
มันเรื่องอะไรกันมันเล่าบ้ากันอยู่ได้นะ เพราะนั้นวันนี้อย่าเหลวไหลนะ
พระเจ้ากาไปแน่นอนไม่เรียกอะไร ไปในครั้งนี้พระจะติดตามควาใจโคติ้นขึ้นนคร
ฉันขอบใจมากๆเลยวันนี้ที่ทั้งสองคนนี้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะทีนี้นายบองหลานี่ฉันจะขอบอกพฤติกรรมหน่อย ฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่านายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
เคยบอกอะครับ
มีคนบอก นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
พระเจ้ากา
นายบองหลารู้หรือเปล่าว่านายเนี่ยเป็นข้าราชการตัวอย่าง ต่อไปจะต้องเป็นแบบอย่างประชาชนนะผู้นำไปทำเองแล้วใครมันจะเชื่อฟังฮะ ทีนี้ฉันจะตั้งใหม่แล้วต่อไปหน้าเนี่ย กฎหมายตอนนี้มันมีอยู่ว่า มีกฎระเบียบวินัยพานักเรียนไปอบรมที่นู่นที่นี่พาไปฟังธรรมะทุกวันศุกร์วันเสาร์ต่อไปฉันจะพาพวกข้าราชการเนี่ยไปอบรมบ้าง แล้วจะได้มาสอนคนอื่นถูกนายบงหลาสูบกัญชาทำไม มันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
คือเกล้ากระหม่อมจูบเปื่อจุกกาปาบกับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระหม่อมไปโรงพยาบาลถึงหมอแกเตือนว่าผมจะเป็นอัมพฤกษ์ ผมถามว่าอัมพฤกษ์มันเป็นแบบไหนหมอว่ามันเริ่มชาปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรคะ
มานี่ไป เพราะฉะนั้นจะให้นายพูนให้เราช่วยเหลืออะไรให้บอก
คือตอนนี้ประชาชนที่เลี้ยงหมูนี่ก็ไม่ค่อยจะได้กำไร
ประชาชนเลี้ยงหมูก็ไม่ได้กำไร
พระเจ้าค่ะพี่น้องชาวการดิษหรือถูกการเด็กวังโยต่อไปนี้เราเลิกเลี้ยงหมูหันมาเลี้ยงเล่น
เลี้ยงเล่นนี่
ครับ
ได้พ้น
ได้พ้นเลี้ยงเล่นนี้
นายก็ทำเป็นเพื่อวิ
ตอนนี้ของลูกก็ประมาณ46
แล้วลูกกี่คน
ลูกประมาณ8 คน
แล้วทำไมสามีเยอะ
คนหนึ่งได้ผัวละ นั่นเด้อกูไม่ใช่ธรรมดานะสถาบันกูอะ แกงี้ตายแล้วแต่ตัวผีเผือนนั้นได้ลูกเลยไหมได้ลูกเลยไม่จะได้ผัวที่อยู่แต่ส่วนเลย นั่นตัวผีเผือนตัวยิ่งไม่ได้ผัวที่ ใช่ไม่รู้มันเป็นพิธีชื่อเคยแมวเลยอายุ30 กว่าเนี่ยชื่อเปลืออิมารุซิ ชื่อเปลือก็อิมารุซินามสกุลเลยเราดอมาแซะ ชื่อกำยูเคล้าก็ไปพนัน โอ้ไม่ให้ได้กับเด็กข้างบ้านกู ฮันเออมาแต่ลูกมาแต่บ้านพี่บนอยู่ตรงกลาง ฮันเออพี่บนอยู่ตรงกลางนุ่งว่าอยู่กลางบ้านกูเอาไม้กูแรงให้ อายุ30 ว่าแล้วมันไม่มีเมียตีลูกเบาแค่ชื่อเปลือเดกูจริง ถ้าไปเช็คของมึงเอานะ ร้อยแก่ไตก็เลยบัวมอก็ลำบากลำบากอยากกินไม่ใช่พึงเคยฮันน่จริง
ชีวิตเกิดมามันต้องต่อสู้นะลำบากยากจนไม่เป็นไร
อันในลมจนมานานจริงมึงแหละเผื่อนก็จะก็ได้สร้างแมคโครเผื่อนก็ได้สร้างรถไถ นี่เราไม่ลำบากแก่ไต กูตำเปลือยได้สร้าง10 ล้อหมอ ฮะว่ากูนี่ตำเปลือยได้สร้าง10 ล้อกับเขามั่งถ้ามึงได้อยากที่สร้าง10 ล้อมึงเอาทางมากูสักเบิ้ล เบิ้ลหนึ่งพอสร้าง10 ล้อ ตำเปลือยซื้อรถตีบสักงากัน ไม่ได้10 ล้อเลยไว้ชัด อย่าเรียกว่าอย่างกวดถมอยู่ อย่างกูตีใต้จากเปรตแบบโปรจะได้ละจริง
วันนี้เดินทางเลย
ครับผมอยู่บ้านกลางงานไม่จะได้ทำไรวันนี้จะว่าตักแก่ใคร
หาตักแก
ครับ
โอ้ขายได้เหรอ
ครับเป็นชัดเจนจักกิจคุณห้ากันหนักวันนี้
ก็ขายราคายังไงนายบงหลา
คือจะว่าละตัวละ3 ขีดนี่ราคาอยู่ที่20,000 บาท
3 ขีดนี่ 20,000
ครับ
แล้วได้มากหรือเปล่า
ไม่เดินหากันก็ได้แรงว่าตะแกแล้ว วันนั้นไปได้มาตัว หนึ่งจ้องกำครึงจีนมาเล่ก็มารอที่จังโยผมก็ไม่ดูจำปลื้อผมเข้าไปในบ้านหลักให้กินลูกกัวไปหาหน่อย ออกมาถึงจีนแรงกริ๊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 ง จีนว่านี่ตะแกรุ่นเนี่ยมันอยู่ในอูซ่อมหลอกไม่เอา แห้งมันคิงลูกปลายก็ไปแล้วว่า
พอจีนรู้
กับลำบากแก่ใจแต่ถ้าได้ตัวโลนะมัมพอนะถ้าตัวละ1 กิโลนี่ราคา200,000ครับ
1 กิโลนี่ราคา200,000
ประโยคอะ
นั่นตะแกหรือจระเข้แหละจ๊ะ ฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็นไปได้มาจากไหนฮะ
ผมก็ไม่เคยได้แต่ว่าไอ้หมอมันเคยได้จริงเร็วฮะเนี่ยมึงเอามาแต่ไหนหมอตะแกตัวลูก
แต่คุยโบใจกูพาเล่นในประโยมสิอ้าว มันกูพาเล่นประโยมสิเราขายโบจีนมาเลย
ผมไม่จะมันรู้จัก
มีบุญ มาถึงดีใจเลยได้ดูดเลยไอ้สาว ว่าข้ามันตั้งนานแล้วไม่เคยไล่เลยอ่ะตะแค่ตัวโลอ่ะ วังนี่ถือว่าของแล้วอ่ะของแล้วอ่ะ มันไม่ใช่รู้ว่าสวยแล้วอ่ะสวยแล้วอ่ะ กูเลยของแล้วอ่ะ มึงว่ามาถึงจ่ายตังค์นับตังค์ให้กู200,000ว่าใบพันทั้งปี นับใบพันให้200,000จ่ายตังค์เสร็จตามกูคำเปรตดิ
น้ำประปา
แดงเปรตนึกว่าน้ำครุ่น ผู้ใหญ่มาใต้รูปพาไปส่งในอำเภอได้รับเรียบร้อย5,000
ร้อยเนี่ยความฉลาดให้กูจัก2,000ที่โมกูยืมก่อนขอให้ครับให้กูยืม2,000
ยืมกับไรกูเสียค่าน้ำประปาได้เลยกว่า 7,200
จ้าปรีดไป ก็ว่าแล้วว่าถือกินไม่หมดกดกินไม่นาน ฮะเนี่ยถือกินไม่หมดกดกินไม่นานเรื่องนี้แน่นอน ใครไม่เชื่อก็อย่าลบลู่
ทีนี้การเดินทางในวันนี้ฉันให้นายบองหลาและนายสมอไปฉันให้เวลา15 วันทันไหม
ที่มาวันทันไหมที่มาวันนี้กี่เดือนนะหมอ
เดือนครึ่งมึงไอ้บู ทันหรือเปล่านายบองหลา15 วัน
ตั้งเดือนครึ่งตันลุยกับ
เอา ยังโง่ไปใครบอกก็เดือนครึ่ง15 วันมันครึ่งเดือน มีสมองคิดหรือเปล่า
รู้นักหน้ารู้แล้วว่ากูโบอยู่ครึ่งตั้งอย่างฟ้ามาปืมปรีดก็ ตัวเองจะลาด
พอมากูกับกูไม่โบเลย
ยังไม่โบเลยได้บ้ากูจำได้เมื่อกันตอนขึ้นโรงเรียนป.3ขึ้นปลอมครูเด็กโง่กันตั้งห้อง
ทำไมนายบองหลา
ไอ้หมอเกือบตกประโยค เรียนหนังสือเกือบตกเด็กโง่ตั้งห้อง
แล้วนายบองหลาล่ะ
ผมเกือบผ่านกับ
เกือบผ่านนายโบ แถมยังโบอยู่อีกหนึ่งพลอยเพื่อนรู้แล้ว
รำคาญกันเนี่ยคนเรากันดวงปากไม่ดีเล็กได้ไปตก
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่สมองมากกว่านะเพราะนั้นเดินทางวันนี้เลย
ไปวันนี้เลยเรากระหม่อมพร้อมที่จะจัดการให้ในปัญหา
นาย สมอก็ไปวันนี้เลยเรากระหม่อมไปวันนี้เลยแต่เรากระหม่อมอยากให้หม่อมพอจะรับลูกของเรากระหม่อมไปเลี้ยงดูในราชอุปถัมภ์เรากระหม่อมลูกหลายคน นายสมอนี่ลูกเยอะ
พระเจ้าค่ะ ลูกกรักกรัก
ลูกเยอะจังเลยทำไมคนอิสลามนี่ลูกมากละจ๊ะ
คนอิสลามต้นมากลูกมากทั้งเพ
ใช่ทำไมลูกเยอะคนอิสลาม
ลูกได้มากเพราะพระวุ้นจิ้นแฉงครับ พระวุ้นจิ้นแฉงว่าเพื่อพระวุ้นจิ้นว่าบังอาจ เกี่ยวไรแต่บังไม่อาจแต่ลูกที่มาแต่นั้นนะ บ้ากันกัน ลูกมาก ลูกหลายคน
และลูกหลายคนนี่เลี้ยงดูไหว
ก็พอโยพอกินไปนั่นเลยก็อดไปมั่งอินไปมั่งกันเลยแต่สถานการณ์
ดีแล้วเลี้ยงดูลูกคนเรายากจนยังไงก็อย่าทิ้งกันไหนๆก็สร้างเขามาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แล้วนายบองหลานี่ก็มีลูกเหมือนกัน
ลูกก็มี
แล้วนายสมอมีเมียหรือเปล่า
ลูกมีแต่เมียไม่ครับ
อ้าวมีลูกได้ยังไงไม่มีเมีย
เมียแต่ว่าตอนนี้เมียมันตีเจ็ดหัวคำได้แล้ว
อะไร
ตุ้มครับ กูต้องม่อมจ่าตุ้มไม่ได้ ที่เจ็ดหัวคำลำบากคนพอจุนเลยเมียก็ไม่ไกลข้าวแก่ทำงานไรก็ไม่ค่อยบังเกิดผล คนพอจนเลยทำงานอื่นอย่าว่าที่เดินขนาดว่ามึงกินเลยแรงกายก็ไม่มีคนพอจนก้อยก็เหมือนยางเจ้าที่จี้เฉยฮอตเลย ฮอตลำบากแก่ตายเมียไปแล้ว
ทีนี้ลูกได้มี ครอบครัวมีบ้านมีเรือนหรือยัง นะฉันจะได้ส่งเคราะห์ให้
ลูกเรากระหม่อมก็ได้พวกไล่คนแล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
พระเจ้าค่ะ
โอ้มีสามีหลายคนแล้ว
ครับ
แล้วสามีตอนนี้ได้กี่คนแล้ว
รวมสามีตอนนี้ของลูกก็ประมาณ46
เม็ดกาแควไปร้อนในหลังเหลา จอแต่โอ้เว้นอยู่เว้ ปล่อยแก้วต่อยก็ไม่ให้กันแน่แล้วก็ว่าไม่ตรงพาเอา ก็เราต่อยตายเลยกันแน่ไม่คือนักมวยพอนักมวยจีนนู่นแหลนจนมันก็ให้กันแน่ จอไอ้บุอันจอ
ก็อย่านักมวยจีนนั่นที่ได้คะแนน
เจอไรตีแกล้งกับไอ้แก้วตีต่อยกับไอ้แก้วมันไอ้ไรกี้ไก่หมินนั่น
ก็เจอนั่น
อย่าไปโต้กูปลอกคนจีนปลอก
เดี๋ยวบาไปออกในโจ้
เกลียดกูยิงตัวตัดปังกับกูบาบา
เดี๋ยวโกรธกรรมการมวยเลยไปยิงตัวละทัดแต่มันนี่โตก
ไม่โต้กับมันนี่ปัง อ๋อแรงยา เต็มปังเม็ดหลวมโต้กันนะ
เสียงอยู่ปะนั้น ตัวละทัดก็ไหวเล่นั่งไหวเล่ข้าวแล้วไปยิงเสียต่ำเลยก็ไม่รอ
วายลำร้อยวายเปลืองวายแต่โอ่ง มารู้กว้าวแรงวันตีเวียนหนังเล่บ้านแรงวัน จอบนักหน้าใจนั่งเหลืองไรมาแล้วก็แล่ปี จริงแล่ได้จริง นั่งเล่ตีวีแล้วก็อินนะไอ้ปอนนางเอกตุกตัวโกงตบแล้วเมียเราก็รำกูจัด โยมนางเอกนู่นน่ะ เก่งแต่จอบนักหน้าเวลานางเอกตุกตบแล้วก็ร้องวันก่อนกูปลาเราตุกตุกแล้วของลุยไม้มันอ้วเลยเต็มเลยนะ อ๋อ นี่เอากูไม่กลัวปะนี่
เด็ดใจอะก็แหละนั่งเลยเต้นโกรธไรอะ
มาไม่แล่ได้ตั้งวันไอ้พอตาพื้นตัวมันโป้มึงไม่หรอก อ่ะ แต่หนังกว้าวอยู่ ทิมเครื่องกากาก็ตุ่มมาล้านแล้วมาเลยนั่งนั้นแหละ หันว่างั้นเหลืองงั้นติดปักถึงวันจบไปเลยว่างกูเลยกันเลยกู
เรื่องอะไรแต่ละ
ไอ้ติดลูกว้าวอยู่กลางคืนนั่นเรื่องอะไรแต่ก็ตรนกุ้งในหน้าแต่ตั้งแต่ตรนอย่างนั้นเดียวมัน
ไอ้ไรอะ
จริงนั่ง
หนุ่มเกี่ยวอะไรกับจอนกุ้งไหม
เกลียดบ้า กลางคืนมาจะนอนไหน เราพอจบตะเก็ดก้าวก็ร้องไห้แล้วแหละ พอจบตะเก็ดก้าวแล้วกูนอนว่าได้ทำไรรู้ได้จ้ามั่งมาไหม เราว่าจบตะเก็ดก้าวแล้วได้ตึงๆว้าวมั่งไหม เมียก็ไม่เก๋เก๋ เปล่าหรือกูเกลียด หนังกวาวนั่งอยู่นะเราเหยียกที่ใต้แล้วกูเอ้ยก็ไม่ก้าวมา เรา <coughs> ต่ำหอบก็ไม่มาแล้วเต็มเปรต บ้า โอ้พอนั่งจบตีรีบกลึงกว่าได้นอนแล้วตัวเดียวได้นอนแล้วประเด็นได้เจ็ดที่ตัวละ มึงนั่งกว้าวอะไรก็ลงก้าวแม่มึงมา เวลาแม่มึงเอาย่นติ้มมาก็ตึงย่นติ้มมือก็ลงก้าวมา บ้าเลย ยิ่งเนียนกับกู
กูเจอไม่ลาว
เสือไม่ละกูยิงลาว ลูกรุ่นอย่างเลยกูร้อยลูกรุ่นกูรับที่มาบาท ตัวตัดมึงเขืองแหละบัน
เกี่ยวแปลกๆอยู่ปานนั้นไอ้เติ้ลนี่ไม่ได้จ่าเริญอยู่พอไรเราพอเมื่อควรจะแล้ว เรียกเสด็จพ่อเรียกผมมานี่มีธุระอะไรรู้จะกระเด็จพ่อ
แล้วใจไม่แรงอ่ะรู้ว่าลูกตาม
แล้วก็ตามพ่อหนู
แล้วกูแรงกลางไม่ได้รู้อะไรรู้แรงเดียวตี
บาดแรงกลางก็ไม่เป็นเพื่อนนี่ เสด็จแม่ไปเจ้าค่ะ เสด็จพ่อมีธุระอะไรรู้จะกระเด็จแม่ คือปันเดโลกว่าปอมังอีตุราแต่แหล่งครั้งไม่เป็นไอ้แม่ช่วยแหล่งแตน
มันก็ผลประจวบใหญ่แต่เลยตีกัน บ่าว แต่เดียวแรงแต่